หาจริงหรือเปล่าลุง งั้นพวกเราก็จบเหตุกันแล้วสินะ สงครามเหรอ ชาติก่อนก็เหมือนจะเคยได้ยินเรื่องทำนองนี้มาก่อนเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นไปตามที่ลุงหลิวคาดเดาจริงๆ พวกเราก็คงต้องหาทางเอาตัวรอดกันเองแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกบ้านบางส่วนขาดแคลนอาหารเพราะตุนเสบียงเอาไว้ไม่มากเพียงพอด้วย ยิ่งในตอนนี้พวกเราไม่รู้ว่าถุงยังชีพจากรัฐบาลจะส่งมาถึงเมื่อไหร่ด้วยแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้พวกเราควรจัดการช่วยเหลือคนที่ลำบากกันก่อน ผมเลยกะจะขอลูกบ้าน คนที่มีเสบียงอยู่เยอะช่วยแบ่งปันส่วนหนึ่งให้คนอื่นๆที่เขาขาดแคลนกันนะครับ ผมขอประเดิมเป็นคนแรกเลยก็แล้วกัน ผมจะแบ่งอาหารตัวเองออกมาครึ่งหนึ่งลูกบ้านคนไหนที่ขาดแคลนอาหารก็มาหาผมได้เลยนะครับ ที่สหายเจียงพูดมันก็ดูมีเหตุผลนะ พวกเราชุมชนเล็กๆ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันสิ รับรองว่าวิกฤตครั้งนี้ทำอะไรพวกเราไม่ได้แน่นอน อากาศหนาวๆแบบนี้จะปล่อยให้ใครอยู่อดๆอยากๆก็ไม่ได้จริงไหม ฉันจะบริจาคด้วย ฉันจะบริจาคด้วยก็แล้วกัน หุยหน้าเธอจะเอาด้วยไหมล่ะ ไอเวนี่มันประสานงั้นเหรอ ทำไมต้องเจาะจงฉันด้วยล่ะฮะ แค้นที่ฉันไม่เอาแกหรือไง ขอโทษจริงๆนะคะ พอดีว่าฉันเองก็ไม่มีเสบียงเหลือแล้ว หุยหน้าไม่มีอาหารตุนเอาไว้แล้วโว้ย แกไปถามคนอื่นนู่นสิ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ก็แค่อยากให้เพื่อนอย่างเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรทำนองนั้นไง ขืนแบ่งแยกกันแบบนี้ ฉันไม่อยากบริจาคให้ใครหรอกนะ ก็ถูกอยู่ ใครมันจะไปถามให้โดนด่าเล่า ฉันขอบริจาคเสบียงด้วย ฉันด้วย ฉันด้วย เอาเสื้อผ้าด้วยไหม บ้านฉันมียา ใครอยากได้ก็มาเอาเลย ยังไงผมก็ขอบคุณทุกคนแทนลูกบ้านที่กำลังลำบากด้วยนะครับ ทุกคนบริจาคของกันเยอะเลย ผมว่าควรให้ใครมาจัดการเสบียงด้วยดีไหม คณะกรรมการกลุ่มลูกบ้านชั่วคราวมารับหน้าที่คอยดูแลจัดสรรเสบียงและบริหารงานโดยเฉพาะ คณะกรรมการกลุ่มลูกบ้านชั่วคราว คณะกรรมการกลุ่มลูกบ้านชั่วคราวเหรอ ชาติก่อนจำได้ว่าก็มีอะไรพวกนี้เหมือนกันแฮะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกที่มารวมตัวกันยักยอกเสบียงนั่นแหละ วันที่ 19 กรกฎาคม วันที่ 5 ของวันสิ้นโลก อุณหภูมิข้างนอกลดลงจนถึง -40 องศา ในสภาวะอากาศวิปริตขนาดนี้ ระบบแจกจ่ายความร้อนเองก็เดี้ยงไปแล้ว ผู้คนเลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น เหมือนชาติก่อนไม่มีผิด สถานการณ์นับวันก็ยิ่งเลวร้ายลง ยกเว้นฉันละนะ ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมซอมบี้เยอะอย่างนี้ล่ะ นี่แน่ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช่คุณหางเฟิง บ้านเลขที่ 1801 ไหมครับ ผมคือผู้รับผิดชอบตึก 8 อีก 20 นาที กรุณามาช่วยกันเคลียร์ถนนด้วยครับ กวาดหิมะเสร็จแล้วก็มารายงานตัวกับผมที่ลานจอดรถใต้นะครับ หิมะตกขนาดนี้ช่วยแหกหูแหกตาดูกันซะบ้างเถอะ ยังจะมาลงมาเคลียร์ของถนนอะไรอีก อยากกวาดถนนนักก็ไปกวาดหน้าเตี่ยเองนู่น ชั้นล่างล็อบบี้ ทนทนไปก่อน อย่าเพิ่งไปไฟกับชาวบ้านตอนนี้เลย ต้องพยายามทำตัวให้เนียนที่สุด ลดโอกาสที่คนอื่นจะสอดรู้สอดเห็นเรื่องบ้านของฉัน หิมะบ้านี่มันจะถมตึกแล้วป่ะ ตายห่า เมื่อวานเพิ่งจะกวาดถนนจนเกลี้ยงกิ๊บไปไม่ใช่หรอ เกิดมายังไม่เคยเห็นหิมะตกหนักขนาดนี้เลย ยังไงก็ช่วยกันเปิดประตูกันก่อนเถอะ ไอ้หนุ่มผมดำตรงนั้นน่ะ มาช่วยตรงนี้หน่อยสิ ฉันนับถึง3เอาไว้สุดแรงเลยนะ หิมะนี่ตกหนักเป็นบ้าเลย เชี่ยเอ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ลืมตาไม่ขึ้นแล้วเนี่ย หนาว หนาว อากาศแบบนี้ออกไปได้ตัวแข็งตายกันแน่ ขืนออกไปกวาดตอนนี้ก็ตายกันพอดีสินะ หิมะตกหนักขนาดนี้ กวาดบ้ากวาดบออะไรกันล่ะ อากาศหนาวขนาดนี้ถ้าออกไปได้ก็ไม่ใช่คนแล้วป่ะ ไม่เป็นไรน้องๆ เดี๋ยวพี่ลุยเอง เสียงนี้มัน งอมืองอเท้ากันไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะ เอาฮึดกันหน่อยสิ ลุยโลด พี่หลี่คนดีของฉันนี่เอง ไอ้หนุ่ม ใจร่มๆก่อนเถอะไอ้หนุ่ม มันอันตรายนะ รอหิมะหยุดก่อนดีไหม ย่า ย่า ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที เออ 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 พี่หลี่โอเคไหม ทุกคนไปรายงานตัวกับผู้ดูแลที่ลานจอดรถก่อนเถอะ รอหิมะหยุดก่อน แล้วค่อยตกลงกันว่าจะเอายังไงต่อ ตอนนี้เรื่องการกวาดหิมะน่ะ กำลังของพวกเราทำอะไรกันไม่ได้แล้วล่ะ ตอนนี้หิมะตกหนักมาก รออีกหน่อยก่อนค่อยออกไปกวาดกันเถอะครับ หลังจากนี้ลานจอดรถนี่จะกลายเป็นสถานที่รับและบริจาคเสบียงนะครับ หมอนั่นคือคนแซ่เจียงในกลุ่มใช่ไหม เขานี่เองที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของกลุ่มคณะกรรมการยักยอกเสบียงลูกบ้านอะไรนั่น ขอบคุณนะครับที่ทุกคนอุตส่าห์ร่วมแรงร่วมใจกันขนาดนี้ ของที่ทุกคนบริจาคเข้ามามีเยอะเกินคาดจริงๆ ขอบคุณแทนลูกบ้านทุกคนที่กำลังลำบากกันด้วยนะครับ ความเอื้อเฟื้อของทุกคนช่วยให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นเยอะจริงๆ ใครๆก็ต้องเคยล้มกันสักครั้งแหละ ช่วยๆกันแค่นี้จะเป็นอะไรไป ถ้าร่วมใจร่วมแรงกัน พวกเราจะต้องผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอน คอยดูแล้วกัน หิมะนี่มันจะไม่หยุดตกหรอกนะ แล้วจะมาร้องห่มร้องไห้ เสียใจกันทีหลังสิไม่ว่า ไอ้น้อง พี่ขอตัวกลับก่อนนะ ครับพี่ หือ ขอโทษค่ะ ขอทางหน่อยนะคะ พยาบาลคนนั้นนี่นา ขอทางหน่อยค่ะ ขอโทษนะคะ ว้าย โอเคหรือเปล่า ฮึบ ขอบคุณนะคะ เอ๊ะ คุณนั่นเอง เอ๊ะ แล้วขาคุณ ทำไมหายเร็วจังเลยคะ